อ๋อ
หมายมันไอ้ตัด
ตื่นมาเมื่อเช้าหูกแม่ยายรุ่นแล้วละเด้อจ้าเนาะ
โอ้
นั่น
ย
คือบ่เอาอีกตัวหนึ่งนั้นมาตัด
หนทางกับฟาง
หูกแล้วเรียบร้อยเนาะทุกคน เครือที่สาม สบายดี สบายดีตอนเช้าเด้อเนาะ ก็เลยสิมาแหกออกแต่ไม้
เป็นหายกูแม่
อย่าหัวอีนี่ นี่
อุ้ย งมๆ ซาว
แข็งแฮงอันนี้
ๆ บ่ได้ว่าหมูซ่า นั่นแหละเขาว่านกเขาถ่วงตาแม่นะ
เราตำเป็นผืนแล้วบัดนี้ที่แต่ละผืนก็สิจงวางไว้
สบายดีจ้า
บ่เห็น เอาไหม โอเค เห็นละ
สบายดีจ้า สบายดีจ้า
เออ
สั่งได้สั่งจองเข้ามาเด้อจ้า
แม่ทำ
สิเอามือหยิบมื้อนี้แหละ ผ้าหยิบไว้โลดบ่แล้วเลย เขามาซื้อเลย หยิบ ตัวบ่มีแนวหยิบ หยิบบ่ทัน
อานา รอบนี้
อยู่เทิงเฮือนสอง
รอบนี้จักผืน ซ้ำกัน
12
อ๋อ รอบนี้ 12 พี่น้อง เครือที่แล้วนะ 14 เนาะ
เห็นอยู่หนทางนะ เห็นอยู่หนทางนะ
เจ้าก็จงหน่อยเถอะเนาะ
เอา บ่แล้วเวลาผัดแล้วไผสิจงหน่อย มันก็เนี่ยนะเข้ามา
นี่
นี่เข้ามา
แล้วก็พื้นออกไปเลย เดี๋ยวเนาะ ถ้าเบิ่งเด้อทุกคน เดี๋ยวเฮาสิให้เบิ่งแต่ละผืนว่ามีสีหยังแหน่ รอบนี้นะ แต่เครือที่สามนี่นะ เออ อุ้ย เหมือนกันเนาะ แสง
นี่ จอด ปุ๊ ว่าแต่ฮะ ซื้อมีตัดใหม่
มันผืดบ่แม่น อันนี้ก็มันกว้างโพดเลย โปมือเนี่ยเฮาเอาง่าออกบ่ได้เด้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ ขึ้นเอามาให้แน่สองผืนนะ ในถุงขังมันนอนนะ ตัวก็แหกมันนะ
แป๊ะแป๊ะ เออ
นี่
เอามารวมโต
นี่สี
นี่
ถ่ายคลิป
งามแล้ว
เดี๋ยวจะให้ดูนะ อ้าว เบิดเลยติ อุ้ย อย่าตกใจเสียงสั่น มันแล้วแล้ว
เอาออกเนาะ
อีนี่มึงเอาลงไป มึงนะลงไปอยู่ตารางพุ่นน่ะ พือดู พือดู เดี๋ยวเราจะพือให้ดู
อันเศษมันสิมือให้เขาเฮ็ดเสือแต่งให้
เออ จะมาอยากได้เนาะ ข่อยนะบ่มักคนแต่งแล้วก็บ่มักเสือแต่ง
โอ้ย ข่อยมักเสือแต่ง ข่อยบ่มักสีลวดลาย
จะมักคนแต่งอยู่แม่
ก็มักแต่ว่าเขาสิเอง เออ นั่นนี่แหละ
บ่แม่นแต่งหน้าเด้ แต่งชีวิตเฮา
ไปพากใส่กี้พุ่นนะมันจะงาม
โอ้ ใส่
นี่ อันนี้หนึ่ง
จับนำกันก็ได้แล้ว เดี๋ยวสิกางผ้าให้เบิ่งเด้อทุกคนเนาะ เสร็จเรียบร้อย จักเราใช้เวลาไปเท่าใดวะ กางแน่ มันน่ะเฮ็ดบ่เป็นนะ
โอ้ย ขี้ร้ายเด้อกู เขาบ่เห็นสีสัน
บ่แม่น เขาบ่ทันคือ
เอาเฮ็ด เฮ็ด
อ๋อ
อู้ สีนี่งามมาก ผู้ใดที่อยากได้นะ ขอว่าจับจองมาเลย สีนี่คือแบบ
ข้อยมักสี
ข้อยนะงามได้ มันเป็นสีใสๆ อันนี้ค่ะ งามแฮง แดงขาวเนี่ย แดงขาว ฟ้าขาว หรือว่าอีหยังกับ เพราะมันถืกกับเครือมันเลยเนาะ อันนี้เนาะ
สีที่เจิดจรัสมาก
เต่าอยู่เนาะ
สีน่ะก็งามอยู่ ข้อยว่าสีน่ะ ไผว่าใส่คือละบ่าว
สิมีผู้ซื้ออยู่บ่
สีลุงเลิน
บ่ ข้อยแนมเห็นแหละ ข้อยคือเห็นพ่อน้องเมยนะพี่น้อง ข้อยมันต้องเข้ากันแน่เลยนี่นะ จักเป็นหยังแบบว่ามันขึ้นมาในตาเลย <laughs> โอ้ยแม่ สีนี่บ่อยากปานใดเด้อ สีนี่ สีเขียวนี่นะ คือว่าแล้วงามไผงามมัน
เต่าแบบนั้น
คือว่าละคนเฒ่ามักแนวเต่าๆ เนาะ
บ่แล้วอันนี้นั่นนะ คันไปขายก่อนหมู่
นี่จ้า อันนี้คือผ้าทอมือเด้อทุกคนเนาะ งามทุกสี สวยทุกสี
ตัวนี้บ่อยาก
นี่ ซื้อผ้าแถมนางกวักพร้อม <laughs> อันนี้คือเฮือนเฮาเฮ็ดบริษัททอผ้าก็ว่าได้เนาะ ทอผ้า นี่
สั่งจองเข้ามาเด้อจ้า ผืนละ 100 บาทจ้า
ผืนละ 100 บาทเนาะ
ไปดึงได้มันไหลนะ
หลังจากที่เฮาแหกมื้อนี้เพิ่นสิเอาเมือหยิบ จ้างหยิบนะก็ผืนละ 10 บาทบ่ ขอเอานำเจ้าเท่าไหร่
ซื้อจักรบ่
เขาก็เอาบ่แพงดอก
ผืนละ 10 บาทเด้อพี่น้อง
บ่ บ่
เมือจ้างเขาหยิบนี่นะ
จ้างเขาโลดมันยาก
นี่ เธอนะมักสีนี้บ่ แม่นางอันนี้ แนมมาดู
ได้จะฟื้นตัวนี้นะ
นี่ งามบ่จ้า แล้วเรียบร้อยเด้อเนาะ ผ้าต้องมาโฟกัสที่ผ้า เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆ เอาเลนส์นี่ นี่ ผืนละ 100 อันนี้คือเฮาเฮ็ดทอเองกับมือเนาะ หลายคนก็คือสิเห็นแล้วว่าอีแม่ลาวตำ ตื่นตั้งแต่ 4 โมงเช้า ยามมื้อเช้า ยามมื้อแลงก็ประมาณ 3-4 ทุ่มจั่งได้นอนเนาะ แต่ละมื้อนั่นนะ
ผ้าแล้ว ผ้าต่ำเครือใหม่ซื้อมาเลย
เดี๋ยวเฮาสิสะพายให้เบิ่งแต่ละผืนเด้อจ้ะ หังก็เอาออกมาแต่กี้แล้วใหม่ๆ เนาะ นี่ สวยไหมคะ ถ้าเอาหลายเนาะ ในจำนวนหลายประมาณ 10 ผืนขึ้นไปน่ะ อีแม่ลาวก็ลดราคาลงอยู่ 10 ผืนเท่าใดแม่
ลดให้อยู่ดอกผืนละ 90 บาท
ผืนละ 90 บาทเนาะ คันเฮาสิลดหลายก็บ่ได้ เพราะว่าหนึ่ง ผายเฮาน่ะ มันก็ราคาแพงขึ้น เพราะว่าผายมันบ่แม่นเฮาเฮ็ดเองเนาะทุกคน เฮาก็ซื้อด้ายมาคือกัน ทุกอย่างมันก็คือการลงทุน และก็นอกจากเฮาซื้อด้ายแล้ว เฮาก็ยังลงแฮงดีเนาะ ก็ให้เฮาได้กำไรแหน่ <laughs> ในการเฮ็ด ขนาดผายขึ้นปีนี้ก็ยังขายผืนละ100อยู่คือเก่าเนาะ เฮาก็บ่ได้ขึ้นราคา
ซื้อ ซื้อง่ายขายง่าย
เออ 100 ซื้อไปพร้อมถือโลด ขยิบแล้วเรียบร้อย
ซื้อง่ายขายหมาน อัน 100 นี่คือหยิบให้แล้วเนาะ นี่
ดู
บ่ได้
สวยไหมคะ
คนสวยไหมคะ
<laughs> คนน่ะปาดปึกซึกอยู่ เอาพับพับ ทางนี้เป็นคนพับ เพิ่นเก็บใส่ถุงยางแล้ว เพราะว่า เบิดแล้วบ่ตัวเจ้านั่นน่ะ พออีแม่เราสิเอาเมือให้เขาหยิบ อันหยิบนี่เฮาจ้างเนาะ
จะหยิบใส่ไหม
หยิบอยู่บ้านนะแม่มีนา
เครือที่สามเป็นแนวใดบัดนี้ เครือที่สี่น่ะเป็นสีหยัง
จักเด้ ผู้สีดอกจานบ่หวานแหววเลย
ปาด เครือที่สามแล้วก็ยังมีเครือที่สี่ต่อไปเด้อเนาะ
เพราะว่าสีบ่ทันมาเด้ สิสั่งเขานะบอกว่าสีเขียว ตะกี้ว่าสีเขียวสีคู่กับสีนี้
เบิ่งแน่ผู้ ได้แล้วพี่น้อง เราก็ซื้อมาแบบสำเร็จแบบนี้เลยแหละ
เออ สำหรับทางเครือมัน
อันนี้เครือต่อไป
แจ่มแท้
สีสดใสบ่ต้อง สีขาวกับ
สีน่ะแจ่ม แต่เจ้าต้อง คันมันใส่กับสีขาวน่ะมันงามอยู่ซั่นแหละ แต่ถ้าสิไปใส่เอา
ทั้ง สั่งว่าสีเขียวสิมาเข้ากับสี
แม่ ถ้าเอาทั้งต่ำมาต่ำนั่นบัดนี้นะ
เออ
มันก็สิกลายเป็น
ใส่สีทั่วไป
ผู้ มันกลับกลายเป็นบ่งาม
เอ้า ก็พื้นก็เอาพื้นหนึ่งสองพื้นสีของมันน่ะเด้ คือตัวนั้นน่ะ ถ้าที่ไปเอาเบิด สิเอาแต่แบบเดียวมันก็บ่งาม
ฟ้าขาวแล้วก็แดงขาวนี่งามเด้ อีหยังก็แล้วแต่ที่มันคู่กับสีขาวหางามเบิด เพราะมันจะเด่น พอเอาสีอื่นมาใส่แล้วมันก็กลายเป็นเปลี่ยนสีเนาะ
สีของมัน
ทางต่ำ อันนี้งามแฮงเลย ให้ปิ่นมาดู สนมัก
ยันคนบ่มักแดงกะจ้าไปโพด
นี่
คนเฮามักบ่คือกันแม่
เออ
ก็สวยนะ สวยสดใส
อันนี้มันใส
ๆ สีสดใส สีสว่าง
เฮ็ดเพื่อเลือก หอบนี่ 12 ผืน ธุรกิจแม่ใหญ่ลุน
ธุรกิจ ธุรกิจ
นอกจากเฮ็ดนาเฮ็ดสวนก็คือทอผ้านี่แหละเนาะ แต่ลูกสาวเฮ็ดนำบ่เป็นเด้อ
บ่เป็นจักคน
แม่ว่าบ่คาดหวังบ่ผิดหวัง
ได้แต่อิ้วขาย
แม่อยากออกความในใจอยู่ว่าบ่เคยคาดหวังหยังจากลูกสาวเลย
ต้องเฮ็ดดอกมันเมื่อย
เย้ เย่ว่าซั่น
แม่ถือเอา
โอเค ไปจ้า ส่งหันหยิบ
ยังสั่นเอาเรือ
เดี๋ยวมารอลุ้นกันพี่น้องว่าฮอบนี้เฮาจะใช้เวลาขายจักมื้อจังสิเบิดเนาะ ก็ขายไปเรื่อยๆ มีคนมาถามซื้อ แล้วเฮาก็เอาเมือลงตลาดแน่ เขาเจ้าก็ซื้อเนาะ คือผ้าสีลาวน่ะกะ
เดี๋ยวเฮาสิโพสต์ให้ดอก
คือผ้าสีลาวน่ะกะกำลังเบิด ส่วนอันนี้เฮาก็ซื้อมาขายเนาะถึงเฮาสิทอบ่เป็นเฮาก็หาอย่างอื่นมาขายได้เลยทุกคนนี่ นี่ก็คือเสื้อเสียดายบ่มีสีผ้าเนาะ ยังบ่ทันได้โพสต์ขายอยู่โพสต์ไอ้งามเด้อ คันบ่ได้ขายก็ บ่ยากก็ให้แม่ฉันใส่เฮ็ดเวียกก็ได้ นี่ เสื้อปุ๋ย ทางฝั่งนั้น
สวยหมดเลย
อันนี้ว่าสิมาขายตัวละ80 บาทหนึ่งได้ ถามมาเอาอยู่ห้าน80เนาะถ้าให้ไปส่งก็สิบอกว่า100
ก็ได้นั่นแหละค่าน้ำมัน
สวยบ่จ้า
สวยค่ะ
เสื้อนะสวยเนาะ
ตอนนี้มันสวยค่ะ
นี้ เอามานะยังบ่ได้ออกจากถุงยางเนาะทุกคนแล้วก็มีสีนี้พร้อม ว้าวลูกแม่ สีนี้ ซื้อมาขายต่อ บางที่น่ะถ้าการที่เฮาไปซื้อแล้วมาขายต่อน่ะก็ดีกันพี่น้องหนึ่งมันบ่เมื่อย <laughs> บ่ต้องเอาเมื่อยเฮ็ด ก็ได้กำไรเลยเนาะ เอ
บ่เสียเวลา
อมันก็บ่เสียเวลา
ยังอยากอยู่บ่มีเมียนคือ
สีม่วง
80 บาทนะคะ ซื้อมาแค่6ตัว ตอนนี้เหลือ5ตัวแล้ว เพราะว่าเจ้าของเอาไปใส่ เดี๋ยวถามเบิ่งเด้อรอลุ้นรอลุ้นเนาะ เดี๋ยวข่อยมาแต่สวรรค์มื้อนี้กัน ข่อยจังสิมาขายเสื้อข่อย อันนี้ให้เบิ่งซื่อๆให้ทุกคนดู ผ้ามันคักๆผ้ามันเป็นแบบ
นม
นุ่มๆ แล้วเวลาเขาใส่มันเป็นเย็นๆนะทุกคน
บ่แม่นผ้าขะแยะ
แต่ตามบ้านเฮาเขาจะเอามาขายแพงนะ
120
ข่อยมักเป็นคนที่มักสี yellow <laughs> ใส่แล้วมันก็คือเฮาขาวอยู่นิดๆ เก็บสมบัติก่อนจ้ะ ไปหาใส่เงินก่อนวันนี้
เงินให้ใช้ก็บ่ค่อยหลายดอก
เออ มื้อนี้ครบรอบ1 เดือน เมือสวรรค์ก่อน อยู่เขต บ่อนสวรรค์อยู่นี่เนาะ มันจะเป็นเขตชนบทหั้นนะพี่น้อง อยู่ภาคกลางที่ค่อนข้างติดชายแดนฝั่งไทยเลียบแม่น้ำของเนาะ แล้วก็ ค่อนข้างก็ชนบทแหน่จักหน่อยเนาะ และบัดทีนี้เฮาสิเข้าในเมืองแต่ละเทื่อนี่ถ้าเมืองข่อยอะ ใช้เวลาประมาณ20 นาที บางทีก็15 นาทีก็ฮอดขี่รถ แต่ว่าอันนี้เฮาใช้เวลาขี่รถก็ประมาณชั่วโมงกว่า2 ชั่วโมงนี่แหละ แล้วก็ความไกลนะประมาณ 8-90 ลักนี่แหละเนาะพ่อเนาะ 8-90 ลักนี่คือลักกิโลนี่แหละเนาะ ประมาณนั้นพี่น้อง แล้วก็การที่เมื่อมื้อนี้เฮาก็สิเมือทางสายของคือเก่า เพราะว่าหนึ่ง มันรถบ่หลายเนาะ เพราะว่าข่อยย้านทางรถหลายนะ ทางเส้นนั้นมันเกิดอุบัติเหตุดูแฮงรถ
อันตราย เขาเจ้าขี่รถบ่ค่อยอันนี้
บรรทุกบรรทุกหั้นนะ และแม่นอยู่ว่าการที่เราขับขี่น่ะถึงเราสิขี่แบบมีสติแต่ว่าบางทีคู่กรณีน่ะมันแบบ
คนอื่น
หลับในอิหยังซี้นะมื้อก่อนน่ะค่ะแม้แต่ขี่รถโดยสารยังบ่ปลอดภัยเนาะเฮ้ย แม่นอยู่ว่าคันคาดมันสิเกิด เขาซนกัน ไปๆขึ้นหากินข้าวกินน้ำก่อน มาเด้อกินข้าวเช้าพี่น้องเนาะต้มตีนไก่แต่มื้อคืน เออเว้าเรื่องต้มตีนไก่นะหลายคนบอกสอนว่า <laughs> ถ้าใส่มักเล่นมันกลายเป็นต้มยำว่าซั่นบ่ฮู้ข้อยก็ไปเบิ่งใน YouTube มาเขาก็บอกว่าต้มแซ่บเนาะ <laughs> ก็อย่าดอกต้มหยังก็อย่ามันแซ่บอยู่
แต่มันแซ่บเด้อ
<laughs> เออมันก็แซ่บนะมันก็สิแบบกลายเป็นต้มยำน้ำใสน่ะเนาะ โอเคเฮ็ดไปแล้วบัดนี้ มันจะแซ่บกว่าน้ำข้นอีกลืมใส่มะนาวตอนปรุงหากมันก็สมพอดีแล้วเพราะว่าข้อยใส่ส้มบักขาม
พอดี
ตะกี้คิดว่าสิเมือนอนเด่นเนี่ย เมื่อเอาเครื่องอยู่ คือสิบ่นอนดอก
โอ้ยเราไปละมานะไปนอนไปแดนแล้วนะ
ไก่หวย
สิเขาบ้าน เขาเล่นเขา
เข้าไปยัง
ตัดมาตองขึ้นมาข้าม ไม่หน่อย บ่ายไปเลย
ไผสิขึ้นนะเจ้า
เอากระไดมา
<laughs> ไหนพอถ่ายคลิปไปบ่ พอถ่ายอยู่คลิป
โน้แต่มันจะเห็นนะคือเขาขาม
เพื่อนข้างๆบ่ขายให้บ่ เห็นเขาถามหาซื้อบักขามสุก
ใครเนาะ
ขามหวาน
ขึ้นมาหนึ่งไปค่าตลาด หนึ่งเรียบร้อยขาย40 บาทว่าขายแพงไง
เพิ่นน่ะอยากขาย20 บาทแซงข้อยบอกว่าคัน20 บาทแล้วจะเอาไปกินรถ
40เบิดเนาะแม่มัน
อันน่ะมะขามหวานช่วงนี้ขายดีดีพี่น้องถึงสิเป็นมะขามบ้านเฮาแล้วก็มะขามที่เอามาจากฝั่งไทยเฮาเนาะเขาเจ้ามักซื้อ เพราะว่ามันเป็นฤดูกาลมะขามหวานยามมะขามสุกว่าซั่นซะแม่ยายรู้นะเพิ่นน่ะเอามาแกะมื้อเฮาเมือบ้าน แกะแล้วก็นึ่งใส่น้ำตาลแล้วอยากขาย20 บาทข้อยว่าโอ้บ่ต้องขายดอกแม่ข้อยสิเอาไว้กิน
คนซื้ออยากได้20 บาท
แล้วก็เพิ่มราคาขึ้น40 บาทแต่ก็ขายเบิดนะเพราะว่า เฮานึ่งเนาะแกะให้นึ่งให้
คือสิแก่แล้ว
โอ้ยพอกินเอาไปซื้อหมากมาแก้แล้วก็จะมันแห้งหมด
ยังบ่ได้หลายส่ำนั้น
แล้วก็ใส่น้ำตาลให้พร้อมหั้นน่ะโอ้ย
ยังโตเฮ้ย
ก็เป็นเรื่องปกติของลูกค้า แต่ว่าแนวเฮาหลุดบ่ได้ก็บ่หลุดคือกัน โอเคทุกคน ไปกินข้าวกันเด้อ พ้อกันคลิปหน้าเนาะ สบายดี
จ้า